สวัสดีค่ะเพื่อนๆบ้านนอกบ้านนา ชาแนล นะคะ วันนี้นาพามาเดินป่าค่ะ ใกล้บ้านเพื่อนนานี่แหละ แต่ว่า มันจะเป็นป่าลักษณะแบบนี้ค่ะ จะมีเห็ดผึ้งขาลายเห็นเขาบอกนะคะ ไปค่ะ ไปลุ้นประมาณกันนะว่าจะมีหรือบ่มีค่ะ นี่ค่ะสภาพป่า ไปค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆเห็ดผึ้งขาลายค่ะ นี่ค่ะ ดอกเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้คือดอกบานแล้ว แต่น่าอยากได้ตุ้มๆหน่อยค่ะ ไปค่ะไปส่องกันนั่นค่ะ นั่นอีกดอก เห็ดผึ้งขาลายมันจะมีหลายชนิดนะคะ หัวทั้งหัวแดงหัว ดำแล้วก็หัวสีส้มค่ะ มีหลายชนิดมากค่ะ อันนี้กินได้ แต่ต้องดอกอ่อนๆนะคะ อร่อย นะคะเอาค่ะ ใส่ตะกร้าไว้ก่อน ดอกแรกแห้งมัน มันมันมันค่ะ ไปค่ะ ต่อกัน นี่ค่ะเพื่อนๆ ขาเขาจะยาวมากเลยนะคะ นี่ นี่ โอ้ย มีสนายด้วย ตัดไปเลยค่ะ จะดังกุ๊บกุ๊บอยู่ค่ะ นี่ ไปค่ะ ต่อ นี่ค่ะเพื่อนๆ มาสายค่ะ นั่นค่ะ โอ้ย ไปหมดแล้วค่ะ ไม่มีเหลือ มาเจอเลยค่ะ ดอกตุมๆ นี่ค่ะ มาลุ้นสองดอกเนี่ย จะแก่หรือไม่แก่ค่ะ โอ้ย ไปหมดแล้วค่ะ เพื่อนเพื่อนค่ะ นี่ นั่นค่ะ ไปเบิดแล้ว บอกเอาค่ะ อย่างนั้นนะ มันบานแล้วค่ะ มันบ่ลำ ไปค่ะ ดูต่อเผื่อเจอ เอ้ย นี่ค่ะเพื่อนๆ ดอกแรกแหกหมานค่ะ อย่างงามงามค่ะ คู่แฝด ดูค่ะ นี่ค่ะ ดอก อันนี้คือเห็ดผึ้งขาลายนะคะ หัวหัวดำค่ะ นี่ อันนี้ค่ะอย่างสวย ปึ๊บ โอ๊ย โอ๊ย นายทำหัวหักอีกแล้ว เพื่อนๆ ซุ่มซ่ามจริงๆเลยค่ะ ดูสิ โอ๊ยหนอ
ทำน้องเขาหัวตกหัว
ทำน้องหักหมดเลย <laughs> นี่ค่ะ สวยจังเลย ไปค่ะหาต่อ อุ้ย อย่างงามค่ะ ไปค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ มันบานหมดแล้วเนี่ยค่ะ เฮ้ย มาช้า โอ้ย นู่นค่ะ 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 บานหรือเปล่าไปดูกันค่ะ เอ้ย บานอยู่นะคะนี่ แต่ว่าไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวดูก่อนค่ะ มันสิดีบ่ดีค่ะ โอ้ย บานแล้วค่ะนี่ โอ้ย บานหมดแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ เอ้ย ไปค่ะ หาต่อ เอาตุ้มๆค่ะ ถึงจะอร่อย เห็ดไอเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ดอกจะดีเปล่าเนี่ยค่ะ ไปดูค่ะ อืม นี่ค่ะ ถ้าดอกขนาดนี้กำลังอร่อยค่ะ ก็พอแกงอยู่ค่ะ ไปค่ะ ต่อ นี่ค่ะเพื่อนๆ ขาเพื่อน อย่างใหญ่เลย ดอกเดียว ดอกขนาดนี้กำลังกินค่ะ ไปค่ะ ดูต่อ นั่นค่ะเพื่อนๆ โอ้ยอยู่ในดงในอัน โอ้ย ลึก นี่ค่ะ ไฮ <laughs> นี่ค่ะ ไปค่ะต่อ โอ้ย นี่ค่ะเพื่อนๆ ปาด พระเจ้าสามหำเลยค่ะ ปาดใหญ่ มาช้าค่ะ ไปแล้ว นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ขาเขายาวๆนะคะ แต่ว่า มันแข็งค่ะ เราไม่ต้องเอาไปเยอะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เจอดอกนี่ค่ะ ชมค่ะ ชม ใช่ค่ะ มันบานหมดแล้วค่ะ ไม่ค่อยมีอะค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ งามงาม นี่ค่ะ เอ้ยนี่ค่ะเพื่อนๆบานเบิดแล้ว สองนี่ค่ะสาม สี่นี่ค่ะนี่ โอ้ยมันบานหมดแล้วนู่นค่ะ มันมีดอกตุ่มๆเลยค่ะ บานแล้วค่ะ สภาพป่าค่ะเพื่อนๆ <laughs> ได้เห็ดแล้วค่ะ <laughs> ได้พอแกงอยู่ค่ะนี่ค่ะ เห็ดผึ้งขาลายค่ะเห็ดผึ้งขาลายน้อย หัวหมวกดำค่ะ อร่อยอยู่ค่ะแต่มันแก่หมดค่ะมาช้า ป่าใหม่ค่ะ นี่ค่ะ เอาละค่ะคลิปนี้วันนี้นะคงจะขอจบคลิปแค่นี้นะคะโดยวิวป่านี่แหละค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ คลิปนี้วันนี้โชคดีมีความสุขค่ะขอบคุณที่ติดตามบ้านนอกบ้านนาชาแนลนะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ นี่ นี่ค่ะ ดอกมันจะเล็กๆอย่างนี้ค่ะ